สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีพี่อ๋อรัชนีอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะทำเมนูแปลกกินในช่องรัชนีกินแซ่บนะคะ เมนูแปลกที่ว่านี้ก็คือ เมนู เอ่อ แทน ไข่ ไข่ แต่ไม่ใช่ไข่ข้าวธรรมดานะคะไม่ใช่ไข่ข้าวธรรมดาค่ะเป็นไข่ ไข่เป็นตัวนะเอาโอ้ตายแล้วฉันจะกินได้ไหมพี่อ๋อบอกพี่อ๋อก็ชอบกินของแปลกนะแต่ว่าไอ้ไข่ที่มันแบบเป็นตัวเป็นลูกอะไม่กล้ากินเนี่ยค่ะอันนี้เป็นซื้อมาสองแผงแล้วทีนี้ซื้อมาสองแผงสั่งมาเมื่อวานเนาะ อันนี้เป็นไข่ อันนี้ไข่เป็นตัวเครื่องหมายบวกนี่เป็นตัว แต่ถ้าขีดขีดอย่างเงี้ยไข่ข้าวสั่งมาสองอย่างแต่เขาบอกว่าต้องนึ่งก่อนเนาะโอ้โหไข่ เดี๋ยวทำความสะอาดไข่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราทีนี้ขออนุญาตล้างไข่ไข่ไข่ตัวก่อนนะเพราะว่ามันเปื้อนมากเดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งค่ะน่าจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่าเนาะ อย่างอื่นน่าจะจิ้มไม่เป็นนอกจากซีฟู้ดหรือไม่ก็น้ำจิ้มทั่วๆไปนั่นแหละ โอ้แพ็คมาดีมากค่ะแพ็คมาดีมากโอ้ยแต่รู้สึกว่าใบนี้จะแตกนะเดี๋ยวทำความสะอาด ทำความสะอาดไข่นิดนึงนะคะเนี่ย สภาพเปื้อนมากไข่นี้ไม่เป็นไรค่ะ ถูกขายถูกเราอนุโลมให้นะคะ การนึ่งก็จะนึ่งใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนอกจากการดูดูคลิปมาหลายๆคลิปนะคะเดี๋ยวเราล้างไข่ก่อนนะคะ อ่ะ เลือกไข่ไปล้างก่อน ล้างเสร็จก็เอาไป เป็นนึ่งเนาะ ไอ้ลูกนี้มันแตกอะล้างได้หรือเปล่าน่าจะล้างได้ สิบห้าใบก่อนนะคะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ากินแบบนี้มันไม่เดี๋ยวลองลองดูว่าเราจะกล้าหรือเปล่าสองสี่หก แปด สิบโอ้สิบใบนี่ก็เยอะเนาะเอาสิบใบแล้วนึ่งไข่ข้าวอีก สอง สี่ หกเอ้าอันนี้ไม่ต้องล้างเพราะไข่เขาสะอาดอยู่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดไข่เป็นตัวกันนิดนึง อ่ะล้างไข่จ้ะ ตอนนี้เราเปิดเอ่อ เอาสกอตไบรท์ค่ะเนาะเปิดฝนเทียม ฝนเทียมที่บ้านเราหลังเดียวเพราะว่าไม่ไหวค่ะวันนี้ร้อนร้อน ไม่รู้ต้องเก็บเงินหาเงินซื้อต้นไม้ใหญ่ๆมาปลูกอย่างเขาละมั้ง เพราะว่ารอโตมันก็คงไม่ได้หรอกบ้านก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยว่าจะปลูกตรงไหนอะไรยังไง บางบ้านก็ต้องบังนะเนาะเพราะว่าถ้าไม่บังมันก็ ใส่ต้องนึ่งใส่หวดเพราะว่าไอ้รังถุงเรายังไม่ยังไม่มีเลย ยังไม่ได้ซื้อ กินไม่ค่อยแรงเนี่ยแต่เขาบอกว่ากินมันจะแรงกว่าไข่ไข่อย่างอื่นไม่แรงค่ะ เอฟ ซี ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้ เริ่มนึ่งกันเลยนะคะเอาไข่ใส่ไป นึ่งสักให้น้ำเดือดก่อนเนาะ นึ่งสักสิบห้านาทีสิบถึงสิบห้านาที โอ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง อันนี้ไข่เป็นตัวเราไปหาไข่แบบว่า ไข่ข้าวสัก สักหกฟอง อยากกินมานานแล้วแหละแต่ไม่กล้าซื้อกิน อันนี้ไข่ข้าว ไข่ข้าวหกฟอง ความจริงก็อยากกินมานานแล้วแหละแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ซื้อกินเนาะเราคิดว่าเราจะทำคลิปแหละเอาหักลงไว้ ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะเห็นเขาใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ลองเนาะเผื่อมันจะแบบอร่อย ตอนเป็นเด็กๆกินนะเป็นตัวตัวไม่กินแต่ไอ้เหลืองๆอ่ะกินเพราะว่าสมัยก่อนเราแบบว่า เลี้ยงไก่เนาะที่บ้านเลี้ยงไก่แล้วทีนี้พอไก่มันแบบว่ามันฟักมาเป็นตัวเป็นลูก ฟักไก่มันฟักเป็นตัวแล้วมันออกไม่หมดอ่ะพ่อก็เอาพ่อหรือแม่ก็เอามานึ่งเอามาอะไรให้กินอย่างเงี้ยเราก็กินอยู่ แต่แต่ว่าไอ้เป็นตัวนี่ไม่กล้า ไปจ้ะนึ่งกันเลยจ้ะ โอ้ยหอมหอมกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ย อ่ะจับเวลาค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็จะไป ตากผ้ามาค่ะตากผ้า เสียงมันไข่แต่โอ้โหร้อนมากค่ะ ร้อนแบบบุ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 บเลยอะ โอ้โห ไม่รู้ว่าเสียงไข่แตกหรือ ไปหลีไฟลงละหลีแบบว่า เอาไฟแบบว่าเบาสุดๆอะ เหมือนมันบุบบับบุบบับ นี่เป็นผ้าคิวของผ้าอ๋อ ผ้าของเราซักไปเมื่อวาน ใช่ไหม เสียงแข่งไข่แตกหรือเสียงอะไร เพื่อทำงานแยกกันซัก โอ้ โอ้ยร้อนมากค่ะ จริงๆอ่ะไม่อยาก มันร้อนค่ะแค่ ปลายเดือนที่แล้วยังหนาว โอ้โหเสียงหลังคาดีด เสียงหลังคามันดีดเนาะนี่ ตึงตั้งตึงตั้ง โตายแล้วไม่อยากออกจากพัดลมเลยค่ะ เอฟ ซี จ๋า แต่ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้นี่มันโอเคอยู่นะ เย็นอยู่ แต่ที่นี่เรามาอยู่แบบเนี้ย รู้สึกมันจะร้อน ร้อนจะละลายแล้ว ร้อนมาก หลังจากที่ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูไข่นิดนึง อุ้ยไข่ก็ต้องแบบ เอาผ้ารองเด้หอมอ่ะ ขาตะไคร้มะกรูดยังไม่สนเลย นี่ค่ะสภาพ โอ้ยดูไข่เสร็จก็เดี๋ยวไปซักเสื้อขาวให้ภูฐานก่อนเจ้านักเรียนนะคะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะนี้ขออนุญาตซักผ้าก่อนนะคะอ่ะตอนนี้เราก็นึ่งไข่มาเป็นเวลาประมาณสักสิบกว่านาทีแล้วเนาะปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินโชว์นะคะ ที่ช่องรัชนีกินแซ่บนะคะ ตามไปดูนะคะว่าจะอร่อยอะไรขนาดไหนสำหรับไข่ ไข่ไข่ ไข่ตัว ไข่ตัวไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนาะเนี่ยจ้ะอุ้ยลืมถามค่ะอ่ะคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ขอบคุณ โอคันตา เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ